ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะ
สำหรับหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นปัญหาที่สะสมกันมานาน นโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เราได้ดำเนินการในส่วนนี้ไปแล้วในเรื่องของกยศ พี่น้องที่เป็นหนี้และผู้ค้ำประกันกยศปัจจุบันนี้หกล้านแปดแสนรายนะครับได้รับการแก้ไขกลับสู่สภาพปกติในเรื่องของพรบทวงหนี้วันนี้เรากำหนดเพดานเป็นหลักพันบาทไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินเชื่อเช่าซื้อที่มีพี่น้องประชาชนเป็นลูกหนี้กว่า ยี่สิบ ล้านรายจะมีคนกำกับดูแลอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังสหกรณ์ออมทรัพย์ของข้าราชการครูหรือข้าราชการอื่นๆดอกเบี้ยจะลดลงให้ท่านมีเงินเหลือไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของหนี้โควิดไม่ได้เกิดจากความผิดของตัวท่านนะครับเกิดจากเหตุการณ์โรคระบาดตรงนี้จะแก้ให้เสร็จภายในหนึ่งปีสำหรับผู้กู้สามล้านกว่ารายจะได้รับการดูแล สิ่งสุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของการที่จะแก้ไขกฎหมายเพื่อให้เงินของท่านในส่วนของการประกันตน นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานหรือในกรณีของกบขที่เป็นข้าราชการ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มีโอกาสนำมาใช้ในการลดภาระหนี้อัตราดอกเบี้ยสูงๆในยามจำเป็นและฉุกเฉินตรงนี้เป็นสิ่งที่รวมไทยสร้างชาติเราจะทำแล้วเราทำต่อได้ช่วยพี่น้องประชาชนอย่างน้อยในกลุ่มของกยศมากกว่าหกล้านแปดแสนคนครับขอบคุณครับ
ลุงตู่ ลุงตู่เบอร์ยี่สิบสองนะพ่อแม่พี่น้องเบอร์ยี่สิบสองได้ลุงตู่